สวัสดีชาว slamdunk ทุกท่านกันนะครับผม จริงๆตอนแรกผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ slamdunk นะครับผม แต่ว่าผมไม่เจอไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหนุ่มหล่อคนนี้นะครับผมไอ้หน้าจืดหนุ่มหล่อคนนี้มันเป็นใครครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาส่องตัวนี้ครับผมตัวใหม่นะเกม slamdunk นะครับผม ซึ่งเอาตรงๆผมก็ไม่รู้จักมันเช่นเคยนะครับผมแต่หน้ามันหล่อแบบหล่อเกินอะเป็นพระเอกได้เลยนะ โอเคครับตามนั้นครับผมดู skill ของเขาก็เลยดีกว่า เอาแล้วครับผมมากันที่ skill แรกนะฮะน่าจะเป็น skill เลี้ยงครับผม skill แรกก็โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับผมเป็นการม้วนนะแล้วก็เอาบอลไว้ข้างหลังนะเป็นการบังบอลนะครับผม skill ต่อมาเป็นการม้วนแล้วก็ชูตเลยนะ ก็ดูชูตเร็วดีนะครับผมแต่ก็รู้สึกว่าตบง่ายเหมือนเดิมอะครับ ต่อมาฮะ ขอบอลและวิ่งเข้าไปเลครับท่านี้คล้ายๆของซากุซากุระงิครับผมแต่ว่าเป็นเลนะ เฉยๆครับผม ต่อมาขอบอลแล้วยังไงหลอกเข้ามาอีกทีหนึ่งครับก็เป็นการเพิ่มจังหวะมากขึ้นนะฮะ อืม ก็เหมาะเป็นตัวประกอบดีครับผมเฉยๆมากเลยฮะไม่มีอะไรฮะ แล้วต่อไปต่อมา skill ที่สองครับผม ตบ อ่าเป็นท่าบล็อกนะครับผม ก็เป็นท่าทางการบล็อกที่ดีนะ เป็นตัวบล็อกที่มีประสิทธิภาพนะผมแต่ว่าเขาเป็นตำแหน่ง พี จี นะเอ้ย อันนี้คือการ intercept นะครับผม จ่ายบอลด้านหลังก็โดน intercept นะครับผม นี่มัน intercept ระหว่างบล็อกนี่หว่าพอดูดูแล้วอีกทีหนึ่ง น่าสนใจครับผมท่านี้ผมว่าผมว่าดีนะ ต่อมาฮะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยตัวนี้เด่นเรื่อง ตัดบอลระหว่างการหลอกส่งนะครับผมแบบ ได้บล็อกอ่ะคือกึ่งบล็อกกึ่งกึ่งตัดอ่ะเอ้ยเก่งนะผมว่าผมว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะ ดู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 แล้วนะ นอกจากความหล่อของเขาแล้วนี่ก็ยังมีความเก่งที่ติดตัวมาด้วยนะครับผม นี่ไง อันนี้คือคือจะบล็อกเว้ยแบบตั้งใจจะบล็อกอะแต่แม่งดันหลอกจ่ายแล้วก็ตัดบอลมาได้ครับผม เก่งเก่งเก่งไม่ธรรมดาครับผมตัวนี้ ผมชอบนะ skill นี้ เพราะว่าเป็น พี จี น่าสนใจครับต่อมาครับผม ก็เป็นท่าจ่ายครับ จ่ายเร็วฮะ หันหลังอยู่แล้วปุ๊บ หันกลับมาจ่ายได้ด้วยความรวดเร็วครับผม ต่อมาอ่านี่ก็วิ่งอยู่แล้วจ่ายครับธรรมดาครับผมถ้าจ่าย พี จี มันก็ต้องดีอยู่แล้วฮะ จ่ายเร็วครับผมแบบนี้งี้เลยอันนี้ก็ ดีครับผม ก็เป็นอย่างแล้วมาฮะต่อไปฮะ ต่อไปวิ่งมาจังหวะนี้ยังไงอ๋อแค่วิ่งเร็วเฉยๆครับ ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่ตัวนี้จะเพิ่ม speed มาเร็วกว่าคนอื่นนะฮะเป็น พี จี อะครับ point guard ต่อมายังไงเฮ้ย เฮ้ยวิ่งทะลุตัวสกรีน เป็นใครครับเนี่ยเก่งเกินไปแล้วอันนี้คือความพิวนะผมวิ่งเฟบหลบตัวสกรีน ไม่กระเด้งฮะเฮ้ยเก่งนะเนี่ยทำไปเล่น ไม่ธรรมดา เฮ้ย ผมชอบนะ skill นี้ครับผมแล้วก็อันนี้ก็ บวกอะไรมาครับผมอ่านไม่ออกนะขออภัย ต่อมาฮะ ปุ๊บพุ่งไปเก็บลูก ก็ ถ้าพุ่งอะ ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะผมผมมองว่าค่อนข้างมีประโยชน์ เก็บบอลดีฮะตัวนี้วิ่งเร็วด้วยฮะแล้วพุ่งไปโอ้โหพุ่งไกลมากครับผมเห็นไหม พุ่งไปพุ่งไปไกลมากฮะน่าสนใจครับตัวนี้ ต่อมาครับผมถ้า ulti แล้ว ปุ๊บ อ่า ulti intercept ครับผมแล้วพี่โรนผมจะไปทำอะไรฮะเนี่ย พี่โรนผมตกงานนะนี่ถ้าเก่งขนาดนี้นี่ intercept ปุ๊บจ่ายเลยฮะโอ้โห เก่งเกินต่อมาครับผม intercept แล้วจ่ายอ๋อแต่ว่าเป็นท่าแบบท่าพิสดารนะ เท่นะคือเอาคือเอาง่ายๆคือคือแม่งเท่มากเลยครับผม ต่อมาครับผมจ่าย intercept อันนี้เก็บไว้กับตัวฮะ อันนี้ไม่รู้ทำไมว่าเก็บไว้กับตัวแบบอาจจะจ่ายให้เพื่อนไม่ได้นะก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้กับตัว ว้า เท่ครับผมโดยรวมนี่คือ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนนี้ที่เป็น point guard นี่ไม่ธรรมดาทีเดียวเชียวครับผม แม่งเป็นตัวประกอบที่เก่งกว่าตัวหลักอีกแล้วเนี่ยถ้าให้พูดแล้วเนี่ย มาดู skin กันหน่อยดีกว่าถึงว่านี่ครับผม skin เท่นะ คือผมว่ามันหล่อหน้ามันเป็นพระเอกของอนิเมะแบบแนวแบบ love comedy ได้เลย
Kryptonite desires set my heart
<laughs> ต่อมามาดูความสัมพันธ์ครับผมก็ตามนี้ครับผม แล้วมันมีความสัมพันธ์กับพวกนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เป็นไปได้ยังไงวะ เกิดขึ้นได้ยังไงวะเพื่อนก็คร่าวๆครับผมตามนี้สำหรับตัวใหม่คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมคอมเมนต์ กดไลค์กด subscribe กันได้นะครับผมก็ ก็ดูคอมเมนต์ครับปรากฏตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะจริงๆถือว่าเป็นตัวที่หล่อและเก่งดี ผมว่า เป็นตัวที่จะเพิ่มมิติกับเกม slamdunk มากขึ้นครับผม แล้วผม main point guard อยู่แล้วไงก็ค่อนข้างชอบนะฮะ